ถึงแดดมันจะร้อน ถึงอากาศมันจะอ้าว ไบเกอร์ตลอดไปทั่วก็มาครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ บ่าวแจ็คมาแอวปราจีนบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดา นฤบดินทร์จินดานะครับ นี่ท่านผู้ชมดูบรรยากาศงามขนาด <laughs> หัวเราะอีก
ไบเกอร์ ตะลอนไปทั่ว
ว้าว สุดยอด ว้าว อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดา มาแล้วก็ถ่ายรูปเลย โอ้โห น้ำ สวยงาม เนี่ย เหมาะเนาะ เหมาะ แดดร้อน แดดร้อน ยอมรับว่าแดดร้อน แต่คุ้มครับ นี่เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนี่จะได้โฟกัส อ่า background ได้สวยๆเนาะ เนี่ย โอ้โห เหมาะ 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 เก็บภาพมาฝากเดี๋ยวบ่าวเจจะบินโดรนให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เดินขึ้นไปบนบันได มาที่นี่แล้วนะ เราต้องขึ้นบันไดนะครับ ถ้าไม่ขึ้นบันไดนะ ถ้าไม่ขึ้นบันไดนะ มันก็ไม่ได้ขึ้นนะเนาะ มาทั้งที ตอนนี้คนยังไม่มี ไม่เยอะ บ่าวแจ็คก็เลยจอดรถตรงนั้นก่อน เขาคงไม่ว่าเนาะ <laughs> ม่วน สนุกอีกแล้ว มันอีกแล้ว มันกับความร้อนอีกแล้ว ดำช่างมัน ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ ดำอะ เราได้เที่ยว เราได้สัมผัสสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ประสบการณ์เนาะ โอ้โห สาธุมีพระองค์นู้นด้วย เนี่ย หู เหมาะ ดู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 ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งข้างหลังนี่นี่ดูด้านหลังของบาวแจ็คนี่ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดา อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับ ปราจีนบุรีนะครับ เที่ยงกว่าๆไม่เป็นไร ชอบ ม่วน <laughs> ม่วนขนาดไม้แอลปราจีนบุรีโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ นี่ให้ดูเนาะ เอาภาพใหญ่ๆเลยเนาะ สาธุ โอ้ โอ้ สุดยอด อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์เดชาไม่ใช่ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดา สุดยอด <laughs> มาเพื่อสิ่งนี้นะครับ มาเพื่อสิ่งนี้นะครับมาวิ่งนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ มาเดินตรงนี้หน่อย มายืนจุดนี้หน่อย นี่จุดนี้จุดนี้ โอ้โห มา มาเลยนะครับท่านผู้ชม มีโอกาสมีเวลา มาเลยนะครับมาเหมือนเบาแจ็คนะเห็นปะหน่วย พิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ห้วยคำภู นี่ โอ้โห นี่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  โอ้โหมุมถ่ายรูปได้สวยเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย โอ้ นู่น อยากไป แต่ตรงนี้เขาไม่ให้รถเข้ามานะเขาจะมีรั้วปิดนะครับให้ให้ได้ให้จอดรถได้บริเวณแถวนี้ครับ โอ้โห เนี่ยแล้วดู background ข้างหลังเบาแจ้งเนี่ย เนี่ย background ข้างหลังเบาแจ้งเนี่ย เหมาะ เหมาะขนาด หืม โอ้ มาแล้ว ชอบ มาแล้วชอบ ตรงนี้ก็ให้ดงเราสามารถเดินไปศึกษาธรรมชาติได้นะครับ มีเวลาทั้งวันสบายสบาย นี่ลงตรงนี้ก็ได้ แต่จริงๆไม่แนะนำให้ลงตรงนี้นะ เพราะว่าเขามีบันไดอยู่ตรงนู้นเนาะ แต่บ่าวแจ็คอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าบ่าวแจ็คอะมันซน มันซนยังไง มันชอบเล่นอะไรบางทีก็เล่นอะไรแบบแปลกๆอะวันนี้วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็เลยไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี่นะ ก็คงจะเยอะอะ อืม
ถ้าบริเวณแถวๆนี้นะ มีร้านกาแฟเนาะ มานั่งดื่มกาแฟชมบรรยากาศนี่นะ โอ้คงจะฟินขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม
สุขใดไหนเท่า สุขใดไหนเท่า สุขที่เราไขว่คว้าด้วยมือเราเอง เราทำตัวเรา เราเอาตัวเราออกมาจากบ้าน มาไขว่คว้าหาความสุขนะครับ นี่ล่ะ นี่แหละ นั่งกินข้าว ภัตตาคาร อาหารริมทาง <laughs> ไม่ได้กินข้าว กินขนมปัง กินขนมปัง สุดยอด สุดยอดมีมะม่วงเปรี้ยวด้วย มะม่วงเปรี้ยว น้ำดื่มพร้อม น้ำแข็งพร้อม
ครับสำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ็คออกมาเที่ยวมาแอวคนเดียวเนาะ Cb500x คันเดียวคนเดียวเที่ยวคนเดียวนะครับ จากพัทยามาแอวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ One Day Trip Alone นะครับ ระยะทางจากบ้านนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ใช้น้ำมันไปกลับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อขนมเครื่องดื่ม ขนมปังผลไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายทริปนี้นะครับท่านผู้ชม หกร้อย บาทนะครับ
โอเคป่ะ ไปได้ บ๊ายบายบ๊ายบายอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา โอเคตอนนี้บายจะเกิดเดินทางกลับบ้านได้แล้วเนาะ มาเที่ยวตอนเวลานี่แหละบ่ายโมงห้าสิบ ห้าสิบเก้านาทีนี่แหละโอ้โห ดู background ข้างหลังบาวแจ็คเวลาบาวแจ็คขับรถอย่างเงี้ยสวยงามไหมนะ โอ้โห สวย ว้าว เหงื่อเอาเหงื่อเหมือนกันนะเนี่ยเหงื่อเต็มตัวเลยวันเนี้ยโอ้โห โอเค ดูสินะถนนยาวๆ บ๊ายบาย แถวตรงนี้มันน่าจะมีลานกลางเต็นท์ด้วยเนาะ สวยเลยอะ